สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางเซียนสมนะครับ เขามาสามงวดติดแล้วพี่น้อง ตามกันต่องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ อ่ะตามกันต่อนะครับ มาไปฟัง ไปเบิ่งน้ำกันว่าเซียนเราสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้องทั้งบ้านนะครับ
เริ่มเลยเด้อ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
โอ้บ่เห็นกันโดน
โอ้
เออโดน
หลายเดือนแล้วเนาะพ่อ
โดนแล้วแต่
สี่ห้าเดือนป่ะ
บ่ ห่วยแต่วันแต่เขาพรรษาพุ่น
ครับ
แม่น
เป็นยังไงพ่อแนวทางเฮางวดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
โอ้มันก็นั่นอยู่แล้วงวดที่ผ่านมาก็เข้า
จักงวดแล้วพ่อครับ
งวดก่อน สามงวด
สามงวดแล้วโศกหมานกันอยู่เนาะ
แม่น
ข้าวติดสามงวด
เพราะว่ามื้อวานนี่ก็เลยมาลองเล่าเบิ่ง ชื่อเรียนเรียนถูกอีหลี
อืม เอามื้อนี้เฮาเอาแต่รัฐบาลไทย
แม่น
เป็นแนวทางความฝันหรือ หรือคำนวณครับ
มันความฝันกับอันนั้นคำนวณน่ะ
ครับ
ก็มันเข้ากันก็จั่งงั้นน่ะนะเพราะว่า
อืม
มันเข้าว่ายามใดคันมันเข้ากับความฝันเนี่ย จั่งสิจั่งสิเน้นให้ซุมเลขคำนวณเนี่ย
ฝันไปพอฝันไปครับ
มันฝันก็จั่งใดล่ะฝัน เห็นผู้หญิงสองคนไหม นั่งเฮียงกันไหม ไปวัดเด้ ไปวัดเพิ่นมี เห็นพระนั่งเฮียงกันอยู่ แล้วก็เมสซี่ เมสซี่สาม มันก็เลยตีบ่ได้มันเลยตีบ่ได้เลย มันมันบ่อันนั่นมันบ่เข้าอัน
เมสซี่กับพระ
เออเมสซี่กับพระแต่ว่าพระนี่จักบ่รู้ว่าจักองค์แต่ว่านั่งเรียงกันอยู่
อืม
แต่ว่าเมสซี่นี่นั่งเมสซี่ก็นั่งเฮียงกันอยู่แต่ว่าสามสามองค์เมสซี่
ครับ ป้าเป็นเจ็ด
แต่แล้วเมสซี่สามเลยแล้วก็
เมซี่
แล้วก็โยมผู้หญิงสอง
อาจารย์ตีว่างได้ครับ
ฮะ
ตีว่างได้ครับ
เพราะว่าตี ว่าตีเอาอหย่างว่าห้าสอง
อืม
เจ็ดห้าสองเจ็ด
เจ็ดห้าสอง
ห้าสองเจ็ดห้าสามไปเลย
เจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสาม
เออ
เขากับเด็กสูตรเล็กคำนวณว่าบัดนี้
มันมันเข้ากับเลขสูตรนี่ไงมันก็เข้ากับเลขสูตรด้วยแหล้ว มันเข้าเลขสูตร นี่ ห้าสองเข้ากับเลขสูตร
สองเขาเลขสูตร
อืมห้าสอง ห้าสองสี่สองมันเข้ากับเลขสูตรใช่ไหม
รวมแล้วมี เด่นเด่นสามตัวมีจะ มีจะคู่อาจารย์
มันมีอยู่อันสี่หางสามสามสามตัวนะแต่ว่าบ่ทันได้ตัดออกนะ
ตัดให้แน่จ้า ว่า
หึ
ตัดให้น้ำแน่
สิตัดก็จักสิตัดตัวใดเนาะแต่มัน
มันมีจักชุดพอ
มีอยู่สี่ชุดเลขสามตัว
สามตัว สองตัวได้บัดนี้
ว่าตัวใดเนาะ สองตัวมันมีสี่ชุดคือกัน
เอาตามนั้นรถ
มันบ่ทันได้ตัดนะ
เอาตามนี้เราก็ได้อาจารย์
ครับ สามตัวมีตัวใดแน่พ่อ
คัน คันมืออันใกล้ๆมือออกมันจังสิตัดได้นะ
อ๋อให้เกียงเบิ่งคักๆก่อนบ่
เออเพราะว่านั่น มันบ่ทันได้มีเวลาที่เฮ็ดตัดออกมาแหม
สามตัวมีตัวใดแน่พ่อ
สามตัวมี เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดสามหนึ่ง
เดี๋ยวทราบครับ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดสามหนึ่ง
อ่าเจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
มาในสุดสองตัว
ห้าศูนย์ ไล่ไปเลยห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าสอง
ห้าสอง
สี่สาม
บนล่างเลยบอกครับเนี่ย
อันนี่ล่ะกันว่าบนล่างมันก็บ่ทันได้เป็นเน้นแหม
ครับ
ก็ก็ก็มันสิอันนั้นบ่ได้
ปกติพ่อเนี่ย หายจากห่างจากคู่จากห่างครับ
ก็ปกติก็ส่ำนี้ล่ะเขียนเฮ็ดออกมาแล้วบัดนี้ยามนั้นจังสิไปตัดออก
แต่ว่าสาม
แต่ว่าไปซื้อจับลอตเตอรี่ไว้แล้วจับ ห้าหนึ่ง
ครับ
ห้าหนึ่งกับอันสามหนึ่ง
ครับ
เอาโชคเอาโชค
ที่จับลอตเตอรี่ไว้
พอท่านนี้มีตัวเน้นไหมครับ
บ่ยังว่า
เบื้องต้นเนาะครับเนาะ ตัวพันคนพันว่าท่านมี
มันโค้งสุดท้ายนี่สิได้น้อยก็นี่
แม่น เพราะว่ามือมือใกล้มือออกอะนะ
อันนี้อันนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยบอกว่าปอดสองตัวนี้
แม่นนั่นสี่คู่ทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่ามันมัน นั่นบ่ได้ มันบ่ทันได้ตัดเออมันตัดทันได้ได้แหม
ตัดบ่ทันได้อืม ท่านได้มีตัวมั่นใจตัวนี้
คันตัวมั่นใจบ่
จ้า
ตัวมั่นใจมีอยู่หาหนึ่งน่ะ
ห้าหนึ่ง
วงกลมเลยพอพอ
แม่น
วงกลมไปที่ห้าหนึ่งอืม สามตัวเดี๋ยวพ่อ
ครับ
หึ
สามตัวจ้า
สามตัวเจ็ดสี่สอง
นั่น
เจ็ดสี่สอง
แม่น
จะซ้ำได้ละตัวนี้
จักแล้ว
ได้แล้วได้แล้วจักแล้ว
แต่ว่ากัน แต่ว่านั่นนั่นไปสิมันบ่ทันได้อัน
บ่ได้คัก
นั่นเอออันลังเทียม เทียรุ่นมาบัดเจ็ด มันปฏิอยู่ใน ซุ่มเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนี่
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
มันก็
โค้งสุดท้ายจังมาย้ำอีก
อีกหลายมืออยู่ดอก
ครับ
อ่า
หลายมืออยู่
อันนี้ทั้งฝันทั้งสูตรคำนวณเนาะพ่อ
เพราะว่าเลขเลขฝันมันเห็นนั่น ทั้งเห็นทั้งพระเห็นทั้งเงินเมสซี่เห็นทั้งโยมอะนะมันเลย
ครับ
คันว่าสี่สามมันก็มันก็นั่นอยู่สี่สามก็ได้
มานี่พ่อมั่นใจเลขฝันหรือเลขคำนวณมันพ่อ
นะบ่แล้วกันมันใจทั้งสองอันเพราะว่าให้มันเข้ามาเข้ากันนั่นแหม
ครับ
มันก็เลยว่าสิตัดตัดให้มันก็เลยยากแต่จักหน่อย
นี่
เอายกให้ในวันนี้พ่อ
สามตัวแตกพี่น้อง
สดเด็ดเอาเป็นชุดก็ได้
คนเต็มบ้านเลย
อาจารย์ยกให้นะครับ
คนเต็มบ้านเต็มเฮือนเลย
เอาทางนี้ก่อนครับ
เอาเป็นชุด เอาเป็นชุด
ครับโอเค
สามตัวแตกหลายงวดติดพี่น้อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นำหาฮอดเฮียน
ยังไงเป็นยังไง
ฝันจังไดก่อนที่ว่าฝันคักฝันแน่
อือ <laughs> ฝันโอ้ยมันฝันเป็นจังไดบอก
หืม
ฝันอันนั้น เห็นไปคือจังไปวัดนี่แหม
ที่
เห็นพระนั่งเฮียงกันคือเฮาสิไปจังหันวัดนี่ล่ะ
เออ
โอ้
พ่อเอามือออกจากเลขข้างนี้ครับ
เออ
โอ้ฝันเห็นพระ
เดี๋ยวเด้อ
อ่าบ้านนี้ก็เห็นแม่ชี
ทั้งพระทั้งซี่
แม่นทั้งโยมอีกที่ไปจังหันแหมมันก็เลย
อ้อ สิบ่สาม
ตัวมักตัวชอบตัววงกลม
เอาลงอีกจักหน่อยเนี่ย
สิบ่สามตัวนั่นบ่
เออ มันบังหน้า
มันก็เลยสับสนคนเล่กัน
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ ตามเดือนอาจารย์สมครับผมเนาะสามตัวแตกหลายอย่างแล้วพี่น้อง
แยกหากันเลยตัว
พ่อสม
เนาะมาหาหลายเที่ยแล้ว
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะเข้าไป
พ่อสมพ่อสม
เอามือนี่พ่อตัวเป็นๆพี่น้อง
เอาพี่น้อง
เนาะเต็มบ้านเลย
แคปหน้าจอเลยนะครับ
คนมาถ่าเอาเด็กพี่น้อง เต็มบ้านเลยเนาะ
เอาพี่น้องแนวทางของพอสมหรือ เซียนสมนะครับ พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มากระจัดคัดกระพานท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ